ผมมาร่วมงานนะครับรับรางวัลสำหรับฟิลเลอร์ อี พี ที คิว นะครับที่เซ็นทรัลแกนนะครับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็ผมรู้สึกขอบคุณมากเลยนะครับ ลูกค้าทุกคนที่ให้การสนับสนุนผมนะครับจนได้รับรางวัลนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นโล่ฉีดฟิลเลอร์สูงสุดระดับประเทศนะครับของบริษัท อี พี ที คิว นะครับที่เราฉีดกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับในคลินิกฟิลเลอร์ อี พี ที คิว นะครับก็เป็นฟิลเลอร์อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมหมอเบสเลือกใช้ สามารถเติมได้ทั้งใต้ตาร่องแก้ม ปาก หรือว่าคางขมับหน้าผากเนี่ยฉีดได้หมดเลยนะครับสามารถเติมแล้วก็เนียนสวยมากๆเลยนะครับคุณสมบัติของฟิลเลอร์เนี่ยมันสามารถที่จะเกลี่ยง่าย แล้วก็สามารถเนียนกับผิว แล้วก็ฟูได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการ volume เยอะๆ ต้องการให้มันมี เติมหนึ่งซีซีแล้วคุ้มค่าที่สุด แบรนด์ อี พี ที คิว นี่เลยก็คือถือเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่น่าสนใจแล้วก็เป็นทางเลือกที่ให้ลูกค้าได้เลือกใช้นะครับ แล้วก็มั่นใจได้ว่า คลินิกเราเนี่ยสั่งตรงจากบริษัทยา แล้วก็สั่งเป็นจำนวนมากนะครับ ของแท้การันตีได้คุณภาพจากโล่รางวัลนี้นะครับ